มื่อเรารู้จักการทำงานของจิตใต้สำนึกนะว่ามันบันทึกอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเราก็มาฝึกให้จิตใต้สำนึก นะ คิดดีอยู่ตลอดเวลา คิดสงสาร คิดรักเมตตาเอ็นดูคนอื่นนะคะ คิดปรารถนาดีให้เขาได้หลุดพ้นจากทุกข์นี่นะ นี่มันคิดดีแล้วมันก็จะพูดดีตามไปด้วยนะ ถ้าเราคิดชั่วมันก็จะพูดชั่วนะ ฉะนั้นจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวมันจะสั่งให้เรานะคะทำตามที่เราคิด นะถ้าลูกอยากเป็นกุศลอยากมีบารมีนะสร้างบุญไว้ตลอดเวลาก็ต้องให้คิดดีไว้ตลอดเวลาเลย คิดเอ็นดูคิดรักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คิดเกลียดชั่วกลัวบาปนั่นเอง เป็นคุณสมบัติของอริยะ เราก็ต้องฝึกนะคะ ปกติเราทำอะไรก็เอาใจตัวเองใช่ไหมใครไม่เอาใจก็โกรธอันนี้ไม่ดีละ ไม่มีสติสัมปชัญญะ ทีนี้ตื่นมาเราจะต้องระลึกถึงเสมอว่าเราจะต้องเจริญธรรมสำนึกดีจิตคิดดีก็คือจิตมาอยู่กับลมนั่นเอง อยู่ๆเราจะคิดดีขึ้นมาก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีกำลังพอ มาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอแล้วลูกจะขึ้นเกิดขึ้นเลยนะจิตคิดดีเนี่ยนะเริ่มเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะเหมือนที่เรามาแผ่เมตตาน่ะ นะคะเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุแค่แผ่เมตตาตรงนี้ก็คิดดีแล้วนะเป็นจิตดีแล้วนะ อเวราโหนตุก็อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยขอให้มีความสุขนั่นเองนะคะอัพยาปัชชาโหนตุ ก็มีแต่ความรักความเอ็นดูมากมายไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะอานีคาโหนตุก็ปรารถนาให้เขามีความ ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจก็จะกลายเป็นสุขกายสุขใจเห็นนะในบทแผ่เมตตาจะแสดงถึงพรหมวิหารสี่แสดงถึงหิริโอตตัปปะ ฉะนั้นเวลาเราเจริญอานาปานสติเราจะต้องแผ่เมตตาด้วย นะคะ เวลาแผ่เมตตาต้องทำให้ร่างกายผ่อนคลายนะคะถอนออกจากสมาธิเลย จัดที่นั่งใหม่ให้นั่งแบบสบายๆนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ถ้าเราตอนฝึกเรานั่งกับพื้นแต่เวลาเราแผ่เมตตาเราก็ลุกมานั่งเก้าอี้หรือที่มัน ร่างกายผ่อนคลายนั่นเองพอจิตใจผ่อนคลายมันแผ่เมตตาไปมันก็จะส่งของดีไปให้คนที่เราแผ่เมตตาให้เขาก็จะมีเบิกบานนะ ถ้าเราขณะนั้นเราแผ่เมตตาแต่จิตเราหงุดหงิดแค้นก็ยังแผ่เมตตาอยู่เพราะอยากแผ่เมตตาแต่มีความแค้นมีความโกรธอาฆาตพยาบาทสิ่งนี้จะไปกระทบใจคนที่เราแผ่เมตตาให้นะ นี่แหละมันก็สร้างกรรมของเรานั่นเองนะมันเป็นวิบากกรรมเราเลยนะสร้างวิบากกรรมชั่วให้ตนเองนั่นเองนะคะ ขณะที่เราคิดออกไปน่ะขอให้คิดดีคิดปรารถนาให้เขาหลุดพ้นจากทุกข์เพราะทุกคนก็อยากจะได้ดีแต่อาจจะผิดพลาดไปอะไรทำให้ กระทบกระเทือนมาถึงเราหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ ทำไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจเพราะโง่เขลาเบาปัญญาเราก็ต้องอโหสิกรรมให้กันก็จะเป็นจิตที่มีความเมตตามีความกรุณาเกิดขึ้นเลยนะสิ่งดีเลย นะคะเมตตากรุณาเกิดขึ้นในสิ่งดีเลยทำให้จิตเข้าสู่ นะจิตดีนั่นเองนะคะจิตมีความเมตตามีความรักความเอ็นดู นะ ความห่วงใยความปรารถนาดีต่อกันเรียกเมตตานะลูกนะ เมตตาให้เขา หลุดพ้นจากทุกข์คือหรือเขากำลังทุกข์อยู่เมตตาให้เขานะได้มีคนช่วยเหลือหรือเราไปช่วยเหลือเองก็ได้นี่แหละถ้าเรามี พร้อมแล้วนะคะ การจะช่วยเหลือก็ไม่ใช่ว่าใช้ปัจจัยเงินทอง ให้คำแนะนำให้ความรู้สึกที่ดีนะให้รอยยิ้ม หรือไปเติมเต็มให้เขาถ้าเขากำลัง นะขาด วัตถุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ นะเราก็ไปเติมเต็มให้เขาได้นะคะถ้าเรามีแต่ถ้าไม่มีก็ต้องใช้ความรู้สึกที่เมตตานะคะเมตตาต่อกันเมตตาปราณีเห็นอกเห็นใจปลอบใจให้คำที่ สร้างแรงบันดาลใจนั่นเองนะลูกนะนี่แหละเรียกว่าแสดงความ เมตตาต่อ ตนเองด้วยมนุษย์ร่วมโลกด้วยนะ ทีนี้เราไปข้อกรุณานี่ก็เข้าสู่จิตพรหมวิหารสี่ที่แข็งแรงขึ้นจิตอริยะที่เข้มแข็งขึ้นมาเริ่มลงมือช่วยเหลือนั่นเอง นะมีเห็นครูบาอาจารย์ก็อยากจะถวายวัตถุปัจจัยสี่ของกินอาหารนะคะเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ลูกๆก็ได้ทำมาตรงนี้ก็เรียกว่าเกิดกรุณาขึ้นแล้วนะ ที่อยากจะช่วยเหลือนะครูบาอาจารย์องค์ไหนก็แล้วแต่หรือช่วยเหลือคนที่ประพฤติปฏิบัติด้วยกัน ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชก็ได้ แล้วก็เอื้อเฟื้อได้คือเขาเรียกว่ากรุณานั่นเองลงมือให้แบ่งปันนะคะแบ่งปันความรู้สึกที่ดีให้ความ รักให้ความรักความเมตตานะถ้าเป็นเด็กๆเราก็ไปโอบไปกอดเขามาให้เขารู้สึกอุ่นใจนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ใช้ปลอบนะคะคำปลอบใจ นะให้กำลังใจ ว่ามันผ่านไปแล้วเรื่องนี้มันผ่านไปแล้วมันดับไปแล้วเราจะเริ่มต้นใหม่มาอยู่กับลมอะไรพวกนี้อันนี้มันเป็นรูปธรรมเลยนะเวลาลูกให้เพื่อนแนะนำเพื่อนให้หายจากทุกข์ ให้หายจากเศร้าโศกเสียใจผิดหวังความรัก ผิดหวังด้านการเงินการทองผิดหวังลูกเรื่องสุขภาพ แล้วก็ให้กำลังใจนะให้ความรักความเอ็นดูด้วยการไม่ไปยึดครอบครองแต่บอกรักเขาได้ว่าเรารักห่วงใยเอ็นดูสงสาร นะตั้งใจจะมาปลอบใจให้ มีจิตใจดีงามด้วยการอยู่กับลม ทุกครั้งปิดท้ายรายการเวลาเราจะให้ความรักความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อใครก็แล้วแต่ นะปิดท้ายด้วยการให้กลับมาอยู่กับลมหายใจนะ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มต้องให้เขาไว้นะเป็นปิดท้ายรายการเวลาเรา แนะนำให้ความรักความเมตตาจะอยู่ลักษณะไหนก็แล้วแต่นี่แหละมันมีประโยชน์ตรงนี้เองนะคะลูก มีพรหมวิหารสี่แล้วมันใช้ได้ทุกสถานการณ์เลย เราจะไม่มีความอาฆาตพยาบาทกันแล้วนะใครที่เข้าสู่พรหมวิหารสี่ มีแต่ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเห็นแล้วยัง นี่แหละ มันก็ไม่ยากเลยนะคะเพียงเราสนอกสนใจนะคำสอน ที่แม่ให้ก็ได้ดีนะคะให้ครูบาอาจารย์ท่านไหนให้ก็ดี เงี่ยหูฟังให้เข้าใจก่อน แล้วลงมือปฏิบัติ ถ้าทำปฏิบัติไม่ได้ก็ต้องมาฟังของแม่นี่แหละเพราะแม่พาให้ขแมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอันนี้ฝึกปฏิบัตินั่นเองปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมล้วนๆเลย อันนะให้ฝึกทำเลยให้เห็นทุกข์นั่นเอง เพราะตาม คำสอนก็บอกทุกคนต้องเห็นทุกข์ เห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรม เห็นธรรมแล้วจะเห็นเราตถาคต นะคำว่าตถาคตจิตพุทธะนั่นเอง ใครที่อยู่ในลมหายใจเสมอจะเกิดจิตพุทธะที่เข้มแข็งพระพุทธองค์ไม่ได้สงวนไว้ที่พระพุทธองค์นะ แต่ให้ลูกๆทั้งหลายนะคะมีส่วนในจิตพุทธะจิตอริยะด้วยการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาเสมอ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มขณะที่ปฏิบัติมันจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะแต่พอปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ย เลิกจากการปฏิบัติมันจะโล่งโปร่งเบาสบายนะอย่างนี้เลย ใครนอนไม่หลับก็ต้องใช้ลมนี่แหละสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มลูกจะไม่คิดอะไรเลยนะคะมันจะรักตัวเองมากขึ้น นี่นะมันเป็นสิ่งที่คำสอนที่มหัศจรรย์มาก ได้อานิสงส์ใหญ่ได้บุญใหญ่เวลาใครรู้เนื้อรู้ตัว ใครรู้ว่า กิเลสเข้าสู่ในจิตใจนะแม่สัญญาดับ ใครรู้ว่าความคิดจิตตสังขารเกิดมาเนี่ยนะกลับมาที่ลมหายใจนี่นะ มันจะทำให้เรารู้ทันนั่นเองรู้ทันกิเลสมาร พอเรารู้ทันกิเลสมารเราจะไม่ปรุงแต่ง นะ สัญญาที่เกิดขึ้นมันก็จะดับไปนะว่างจากสัญญาเลยนะคะ มันจะเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเห็นอนิจจสัญญาเห็นสัญญาเกิดดับ ต่อเนื่องเข้มข้น นะคะเข้าสู่ อุทยพยัพญาณเห็นการเกิดดับของกิเลส นะ เข้าสู่นะสังขารุเปกขาญาณก็คือญาณอย่างรู้สังขารเกิดดับเกิดดับสังขารก็มันอยู่ใน ทั้งร่างกายและจิตใจนั่นแหละนะคะ อุทยพยัพญาณก็คือเห็นการเกิดดับมันเข้าสู่จิตโดยโสดาบันนะ มันจะเกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายความสุข เบื่อหน่ายการกินกามเกียรติเบื่อหน่ายโลกนั่นเอง ที่ไหลไปกับโลกมันเริ่มเบื่อหน่ายแล้วนั่นนี่เรียกเข้าสู่จิต โสดาบันแล้วนะจิตอริยะแล้วนะ นี่แหละ มันเกิดนิพพิทาญาณมันก็จะเกิด นะ อุทยพยัพญาณ นะเห็นการเกิดดับอุทยะก็คือเห็นการเกิดพยัพก็เห็นการดับ อุทยพยัพญาณ นะ เห็น สังขารุเปกขาญาณก็คือเห็นสังขารในความรู้สึกในจิตใจเนี่ยนะคะผุดขึ้นมาที่จะปรุงแต่งเป็นสังขารใหม่ๆเนี่ยจะไม่ปรุงแต่งแล้วเพราะว่าพอสัญญาอะไรเกิดขึ้นก็จะดับด้วยลมหายใจ สัญญาดีก็ดับด้วยลมหายใจสัญญาร้ายก็ดับด้วยลมหายใจ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะรู้เนื้อรู้ตัวสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มนี่แหละและลูกจะเข้าสู่จิตว่างนั่นเองนะคะจิตที่อยู่ในพรหมวิหารสี่จิตอริยะจิตพุทธะโดยง่ายดายนะลูกนะ มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัว มีสติอย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็จะต้องลงมือทำเป็นภาวนามยปัญญา นะให้ได้ปัญญาทั้ง3ระดับคืออันดับแรกฟังก็ได้สูตมยปัญญาเข้าใจนะคะ นะฟังแล้วนะก็ได้จินตามยปัญญาเข้าใจ สามารถจะ นำมานะคะเห็นวิเคราะห์สังเคราะห์ได้จากนั้นก็ทำภาวนามยปัญญาก็คือสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเข้าไปในร่างกายปล่อยเข้าไปในร่างกายปล่อยแล้วเราจะอิสระจากทุกข์ค่ะ